เคโนขอนำเสนอให้ท่านได้รับชมกับบ้านมือสองนะคะ เป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวค่ะ แปลงนี้นะคะอยู่แบบสไตล์บ้านสวนเลยค่ะทุกท่านบรรยากาศแบบร่มรื่นมากๆเลยนะคะ น่าอยู่เชียวค่ะ บ้านเดี่ยวชั้นเดียวขนาดเนื้อที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ตารางวานะคะ สะอาด ร่มรื่น น่าอยู่เดินทางสะดวกค่ะ สามารถเข้าออกได้ถึง สอง เส้นทางเลยทีเดียว ตั้งอยู่ที่ตำบลหมอนนาง อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรีค่ะ ราคา หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทนะคะ เป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวพร้อมที่ดิน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ตารางวา มีพื้นที่ใช้สอย เจ็ดสิบสอง ตารางเมตร ที่สวยทำรั้วกั้นเรียบร้อยเป็นสัดส่วนน่าอยู่มากๆ สองห้องนอน สองห้องน้ำ หนึ่งห้องครัว แถมแอร์อีกหนึ่งเครื่องนะคะ อยู่ใกล้ตลาดทุ่งเหียง อยู่ใกล้วัดทุ่งเหียง อยู่ใกล้วัดหนองไทร อยู่ที่จังหวัดชลบุรีนะคะ ท่านใดมองหากำลังดูดูอยู่นะคะ เข้าไปชมพื้นที่กันได้นะคะ นัดหมายล่วงหน้าหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ติดต่อได้ตามเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ใต้คลิปเลยค่ะ ตัวบ้านยังสภาพสวยอยู่เลยนะคะทุกท่าน บรรยากาศก็ร่มรื่นและพื้นที่กว้างๆด้วยนะคะ เข้าไปชมแล้วน่าจะถูกใจค่ะ บรรยากาศแบบนี้นะคะ ตอบโจทย์ทุกความต้องการค่ะ แอดมินแนะนำข้อมูลเบื้องต้นเท่านี้นะคะ ส่วนรายละเอียดและเบอร์โทรเราจะใส่ไว้ให้ใต้คลิปนะคะ เพื่อหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านที่สนใจด้วย สวัสดีค่ะ